อ้าว สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .หก กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับคลิปที่ สาม นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ระดับชั้นป .หก เนาะนะคะ วันนี้นะคะเป็นครั้งที่ สาม ละที่เราพบเจอกันในคลิปการเรียนนะคะ ผ่าน YouTube เนาะนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูพลอยอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังนะคะ บทความนี้นะคะ แล้วก็ลองเดาดูว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่า เดี๋ยวตั้งใจฟังนะคะ
My name is Toby.
My name is Toby.
I have two alpacas.
I have two alpacas.
They have soft white
They have soft white
fleece. They are quiet and friendly.
fleece. They are quiet and friendly.
Alpacas are also very clever.
Alpacas are also very clever.
We can teach them to sit,
We can teach them to sit,
jump, and play with a ball.
jump, and play with a ball.
อ่า ฟังทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะนะคะ
My name is Toby.
My name is Toby.
I have two alpacas.
I have two alpacas.
They have soft white
They have soft white
fleece. They are quiet and friendly.
fleece. They are quiet and friendly.
Alpacas are also very clever.
Alpacas are also very clever.
We can teach them to sit,
We can teach them to sit,
jump, and play with a ball.
jump, and play with a ball.
อ้าว โอเคนะคะ พอจะฟังกันออกไหมคะ อ้าว นะคะ ถ้าไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประโยคสินะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่า My name is Toby. My name is Toby. ฉันชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่า Toby นะคะ I have two alpacas นะคะ I have two alpacas ก็คือฉันมีตัว alpaca อยู่สองตัวนะคะ มีตัว alpaca อยู่สองตัว They have soft white fleece นะคะ เขาเนี่ยนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยนะคะ มีขนที่ทำไมคะ นุ่มนะคะ ขนที่ soft นะคะ คำว่า soft เนี่ย มันแปลว่านุ่มนะคะ white fleece ตัวนี้ก็คือ คำว่า fleece เนี่ย มันแปลว่า ขนแกะนะคะ มีขนเนี่ยเนาะ ตัวนักเรียนจะสังเกตว่าเนี่ย ตัวอัลปาค่าเนี่ย มันมีขนเหมือนกับตัวอะไรเลยคะ เหมือนแกะเลยนะคะ มีขนสีขาวที่นุ่มนะคะ ตัวอัลปาค่าเนี่ยนะ ต่อมาเขาบอกว่า they are quiet and friendly นะคะ แต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่เป็นไงคะ เงียบๆนะคะ quiet and friendly friendly ก็คือเป็นมิตรนะคะ ต่อมาบอกต่อไปอีกว่า บอกต่อไปอีกว่า Alpacas are also very clever. ตัวอัลปาคาเนี่ยนะมัน clever clever คืออะไรคะ ฉลาดนะคะ clever คือฉลาดนะคะเขาบอกต่อว่า we can teach them to sit, jump and play with the ball นะคะ พวกเราเนี่ยนะสามารถสอนให้พวกมันเนี่ย sit sit คืออะไร นั่งนะคะ jump jump ก็คือกระโดด and play with a ball แล้วก็เล่นกับลูกบอลนะคะอ้าวโอเคนะคะ ทีนี้นักเรียนรู้ความหมายแล้วนะคะว่าเอ่อโทบี้เนี่ยเขาพูดถึงตัวอัลปาคาทั้งสองตัวของเขาว่ายังไงนะคะ เรามาดูคำถามด้านล่างค่ะคำถามด้านล่างข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งถามว่า who is speaking? Who is speaking? ใครที่กำลัง speaking speaking ก็คือกำลังทำไมคะกำลังพูดเอาใครเป็นคนพูดล่ะ โทบี้หรือว่าอัลปาคาค่ะโทบี้หรือว่าอัลปาคาอ่าเราก็ตอบว่าโทบี้ใช่ไหมนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่า what color are the pets? What color are the pets? นะคะสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันสีอะไร แล้วตัวอัลปาคาสีอะไรคะอ่าระหว่าง white กับ brown นะคะ white มันคือสีขาว brown คือสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นต้องตอบสีอะไรคะ สีขาวนะคะ สีขาว ต่อมาข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามบอกว่า Toby says the alpacas are จุดๆๆนะคะ Toby เนี่ยบอกว่าตัวอัลปาคามันเป็นสัตว์ที่ยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคำตอบแรก noisy noisy คือเสียงดัง อันที่สอง friendly คือเป็นมิตร อันที่สาม clever คือฉลาด ตัวอัลปาคาที่โทบี้บอกเนี่ย มันทั้งทำไมคะเอ่อเป็นมิตรแล้วก็ฉลาดใช่ไหมนะคะอ่าได้ทั้งสองคำตอบเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวนี้บ้าง อันนี้ตัวอะไรคุ้นเคยกันดีอยู่อ่าสุนัขนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเจ้าของสุนัขเนี่ยนะชื่อว่าอะไร แล้วก็พูดถึงเอ่อสุนัขของตัวเองว่าอะไรบ้างนะคะ
I'm Wendy.
I'm Wendy.
I have a beagle.
I have a beagle.
His name is Larry.
His name is Larry.
He has long ears
He has long ears
and beautiful black, brown,
and beautiful black,
and white fur.
brown, and white fur.
My beagle is a very active dog.
My beagle is a very active dog.
He runs for an hour
He runs for an hour every day.
every day. He likes to bark, but he's friendly.
He likes to bark, but he's friendly.
He loves kids.
He loves kids.
อ่า ฟังทันไหมคะ เดี๋ยวไม่ทันให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะนะคะ อ่า ตั้งใจฟังดีๆ
I'm Wendy.
I'm Wendy.
I have a beagle.
I have a beagle.
His name is Larry.
His name is Larry.
He has long ears
He has long ears
and beautiful black, brown,
and beautiful black,
and white fur.
brown, and white fur.
My beagle is a very active dog.
My beagle is a very active dog.
He runs for an hour
He runs for an hour every day.
every day. He likes to bark, but he's friendly.
He likes to bark, but he's friendly.
He loves kids.
He loves kids.
อ่า นะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องจากในหนังสือบ้างนะคะ ในหนังสือเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า I am Wendy แสดงว่าเจ้าของคนนี้ชื่ออะไรคะ Wendy นะคะ ชื่อ Wendy I have a beagle I have a beagle Beagle เนี่ยก็คือสุนัขพันธุ์ Beagle พันธุ์นี้นะคะ เขาบอกต่อมาว่า His name is Larry นะคะ ชื่อของสุนัขเนี่ยนะ ชื่อว่า Larry นะคะ He has long ears and beautiful black, brown and white fur นะคะ เขาบอกว่า he has long ear นะคะ long ear ก็คือมีหูยาวนะคะ มีนะคะเอ่อ fur fur ตัวเนี้ยแปลว่าขนนะคะ มีขนสีอะไรบ้าง สีขาว white brown สีน้ำตาล and black ก็คือสีดำที่ทำไมคะ ที่สวยนะคะ มีขนสวยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าเอ่อ my beagle is a very active dog นะคะ my beagle is a very active dog นะคะ ก็คือเอ่อตัวสุนัขพันธุ์ Beagle ของฉันเนี่ยนะ เป็นสัตว์ที่ active ตลอดเวลาเลย เป็นสัตว์ที่แบบว่าชอบ active มาก active ก็ก็คือคำว่าเอ่อแปลได้ว่ากระตือรือร้นนะคะ active ตัวนี้แปลว่ากระตือรือร้นนะคะอ่ะต่อมานะคะ ต่อมาเขาบอกต่อไปว่า he runs for an hour every day นะคะเอ่อมันเนี่ยนะ run นะคะ run แปลว่าอะไรคะ run แปลว่าวิ่งนะคะ วิ่งเนี่ย อย่างน้อยอ่ะหนึ่งชั่วโมงเลย an hour every day ในทุกๆวันนะคะ ต่อมานะคะ บอกว่า he likes to bark but he's friendly he loves kids นะคะ เขาบอกว่ามันเนี่ยนะชอบที่จะ bark bark ตัวเนี้ยมันแปลว่าเห่านะคะ ชอบที่จะเห่า but he's friendly แต่ว่ามันก็เป็นไง เป็นมิตรด้วยนะคะ friendly เป็นมิตร he loves kids นะคะ ก็แล้วก็ชอบอะไรด้วย ชอบเด็ก รักเด็กนะคะ kids นะคะ แปลว่าเด็ก ต่อมารู้ความหมายกันไปแล้วนะคะ มาดูคำถาม สาม ข้อด้านล่างนะคะคำถาม สาม ข้อด้านล่างเนี่ยนะ ข้อ หนึ่ง ถามว่า who is speaking ใครเป็นคนพูดนะคะ ใครเป็นคนพูด อ่า ต้องตอบว่า Toby หรือว่า Wendy คะ ตอบว่า Wendy ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ สอง บอกว่า what is Wendy's pet? What is Wendy's pet นะคะ สัตว์เลี้ยงของ Wendy เนี่ยคือตัวอะไร ระหว่าง a beagle กับ a rabbit a beagle หรือว่า a rabbit อะอะไรคะ beagle นะคะ แล้วครูพลอยย้อนกลับไปถามว่าแล้ว rabbit แปลว่าอะไรอะ rabbit คือกระต่ายนะคะ rabbit คือกระต่าย ต่อไปค่ะ ข้อที่ สาม Wendy says her beagle is นะคะ Wendy เนี่ยนะ บอกว่าสุนัขพันธุ์ beagle ของเธอมันเป็นยังไง อันแรก quiet ก็คือเงียบ หรือว่า active กระตือรือร้น friendly ก็คือเป็นมิตร อ่า มันทั้งอะไรคะ ทั้ง active แล้วก็ทั้ง friendly นะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้ สองคำตอบเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนไปในหน้าที่ หก นะคะจำได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เรียนเกี่ยวกับ บทเรียนนะคะในโรงเรียนว่าแต่ละวันเนี่ยนะสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาได้นะคะ ทีนี้ในแบบฝึกหัดหน้าที่ หก ของนักเรียนเนี่ยนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ หก ของนักเรียนเนี่ยเขา เอ่อให้นักเรียนเนี่ยนะเอ่อเลือกว่าเอ่อเมื่อประโยคนี้พูดไปแล้ว แล้วคำตอบอ่ะจะต้องเป็นอะไรนะคะ โดยมีกำหนดมาให้ ห้า ข้อค่ะ ห้า ข้อนะคะ นักเรียนดูข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง พร้อมกับภาพประกอบใน ภาพที่ หนึ่ง ด้วยนะคะ A นะคะ A บอกว่า next week you can bring a pet to school นะคะ สัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะ สัปดาห์หน้าคุณสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมาที่โรงเรียนได้ คุณครูพูดแบบนี้ แล้วนักเรียนตอบว่าอะไรจำได้ไหมนะคะ ระหว่าง bravo หรือว่า wow this is so exciting wow this is so exciting ตอบอะไรคะเขาตอบแค่ว่า bravo หรือว่า wow this is so exciting ก็คือแบบว่าน่าตื่นเต้นจังเลย ตอบอะไรคะอ่าตอบ wow this is so exciting ใช่ไหมคะ ความจริงแล้วเนี่ยในประโยคอ่ะมันให้นักเรียนอ่ะวงกลม แต่ครูพลอยรู้สึกว่าเออถ้าวงกลมอ่ะมันจะแบบว่าดูแล้วเละเทะเนาะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยเลือกระบายสีคำตอบแทนนะคะ เอาสีไม้ของนักเรียนขึ้นมาระบายสีคำตอบแทนนะคะ สีอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง นะคะประโยคถามว่า will you bring a pet Toby นะคะเพื่อนเนี่ยในข้อที่สองเนี่ยนะก็ถาม Toby will you bring a pet Toby นะคะเธอจะเอาสัตว์เลี้ยงมาไหม Toby และ Toby ควรจะตอบว่าอะไรดีระหว่างอันแรก oh yes กับ no it's a turtle นะคะ oh yes ก็คือแบบว่าแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าไม่ใช่มันเป็นเต่านะคะ no it's a turtle เลือกคำตอบที่หนึ่งหรือคำตอบที่สองดีคำตอบที่หนึ่งนะคะอ่าคำตอบที่หนึ่งระบายสีลงไปให้เต็มกรอบนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม There's a rooster on the roof. There's a rooster on the roof นะคะ มีไก่อยู่บนหลังคา อ้าว แล้วคำตอบถัดมาจะเป็นอะไรดีระหว่าง Okay Toby หรือว่า That's a Nick pet. That's a Nick's pet นะคะเอ่อได้เลยโทบี้หรือว่านั่นเป็นสัตว์เลี้ยงของนิก ตอบอะไร ข้อที่สามอ่าตอบว่า That's a Nick pet นะคะ นั่นเป็นสัตว์เลี้ยงของนิกนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่า Angie what's in the box? Angie what's in the box นะคะ Angie อะไรอยู่ในกล่องเหรอนะคะ และ Angie จะตอบว่าอะไรระหว่างอันแรก Your pet is funny สัตว์เลี้ยงของเธอเนี่ยตลกจังเลยนะคะ หรือว่า It's my goldfish นะคะ มันเป็นปลาทองของฉันนะคะตอบอะไร อืมนะคะ It's my goldfish นะคะ It's my goldfish ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย Wow what's your pet? Wow what's your pet นะคะเอ่อสัตว์เลี้ยงของเธอคือตัวอะไรหรอนะคะ แล้วจะตอบว่าอะไรดีระหว่าง This is my alpaca ก็คือนี่คือตัวอัลปาคาของฉันกับ Be nice to Ginny นะคะทำตัวดีๆกับจินนี่นะนะคะ จะตอบว่าอะไร This is my alpaca นะคะ This is my alpaca นะคะอ่าให้นักเรียนระบายสีคำตอบที่นักเรียนเลือกให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างเนี่ยนะเขาบอกว่า What animal are these? Unscribble and write นะคะ เขาบอกว่าเขาถามนักเรียนเนี่ยว่าสัตว์พวกนี้ที่อยู่ในรูปเนี่ยมันคือตัวอะไรหรอ ลองเดาแล้วก็เขียนลงไปสินะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยมันมีอักษรใบ้มาให้อยู่หกตัวนะคะ พร้อมกับเงาของสัตว์ที่เป็นคำเฉลยนะคะ นักเรียนก็เอามาใส่ให้ถูกต้องจากรูปเนี่ยมันเป็นตัวอะไรคะ ตัวอัลปาคา นักเรียนก็ต้องเอาคำว่าอาพาคามาใส่ให้เรียบร้อยแบบเนี้ยได้ไหมนะคะ ส่วนข้อสองกับข้อสามให้นักเรียนทำเองนะคะอ่าโอเคนะ วันนี้เป็นบทเรียนนะคะของคาบที่สามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในคาบที่สี่เนาะนะคะอ้าว